ละครชีวิตรักคืนหวามตอนที่สอง เมริสาเตรียมเก็บกระเป๋าเพื่อที่จะย้ายออกจากบ้านที่ตอนนี้ไม่ใช่บ้านของเธออีกต่อไปแล้ว แต่กรันห้ามเอาไว้ ไม่ต้องไปไหนหรอกคุณ แต่บ้านนี้มันเป็นบ้านของคุณแล้ว มันไม่ใช่บ้านของฉันอีกต่อไป ยังไงเราสองคนก็มีอะไรกันแล้ว ผมเองก็ต้องรับผิดชอบคุณ เพราะเราสองคนเนี่ย ต่างก็เลยเถิดกันมาไกล แต่ฉันไม่ได้อยากให้ใครมารับผิดชอบ โดยเฉพาะคุณกับฉันที่ไม่เคยรู้จักกันมาก่อนเลย เมื่อคืนฉันเป็นคนเริ่มก่อนเพราะความเมา เพราะฉะนั้นคุณไม่ได้ผิดอะไร ไม่ต้องมารับผิดชอบฉันหรอก เอาเป็นว่าเราก็อยู่บ้านนี้ด้วยกัน แบบเป็นเพื่อนกันก็ได้ เรื่องเมื่อคืนถ้าคุณอยากให้ลืม เราก็จะถือว่ามันไม่มีอะไรเกิดขึ้น คุณจะไม่รู้สึกอึดอัดเหรอ ที่จะต้องอยู่กับใครก็ไม่รู้ที่คุณไม่รู้จัก ไม่เลย ดีซะอีกผมจะได้มีเพื่อนอยู่ที่บ้านหลังนี้ อย่างน้อยก็ดีกว่าอยู่คนเดียวจริงไหมล่ะ ถ้าคุณไม่อึดอัด ฉันก็จะอยู่ที่นี่จนกว่าจะมีที่ไป แต่ฉันสัญญานะ ว่าฉันจะพยายามหาที่อยู่ใหม่ให้เร็วที่สุด หญิงสาวตัดสินใจที่จะอยู่บ้านของตัวเองต่อ เพราะก็ไม่รู้จะไปอยู่ที่ไหนเช่นกัน หญิงสาวมาทำงานที่ร้านหมูกระทะตามเดิม ปันดาวจึงเดินเข้ามาหาเธอ ไงแก เมื่อคืนเมามากหรือเปล่า แท็กซี่ไปส่งแก แกรู้ตัวไหมเนี่ย ก็มากอยู่ พอไปถึงบ้าน ฉันก็หลับเป็นตาย หญิงสาวบอกขึ้น ใครจะกล้าบอกเพื่อนรัก ว่าเมื่อคืนหลังจากเข้าบ้านไป เธอก็มีผัวโดยไม่รู้ตัว เออ ดีที่แกปลอดภัย พอกลับมาถึงห้อง ฉันก็คิดมาก กลัวว่าแกจะเมาแล้วรั่วไปปั้มผู้ชายเข้า โทรหาก็ไม่ติด รู้แบบนี้ฉันน่าจะนอนเป็นเพื่อนแก แบตฉันหมดน่ะ ไม่เป็นไรหรอก ฉันปลอดภัยดี แกไม่เป็นอะไรแน่นะเนี่ย หน้าแกซีดๆยังไงชอบกล ไม่เป็น ฉันไม่ได้เป็นอะไร แค่ยังรู้สึกแห้งๆอยู่ ไม่มีอะไรหรอก หญิงสาวปฏิเสธ แต่ใบหน้าของเธอก็ดูซีดเซียว แต่แกเนี่ยเหมือนคนไม่ได้นอนทั้งคืนเลยนะ ตาก็บวมยังกับคนร้องไห้แน่ นอน นอนสิ ทำไมจะไม่ได้นอนล่ะ ฉันไม่ได้ทำอะไรซะหน่อย โอเค โอเค ไปรับลูกค้าเถอะ ลูกค้ามาแล้ว โอเค เดี๋ยวฉันไปช่วยงานในครัวนะ หญิงสาวทำงานง่วน พอเธอเห็นธนาตมาที่ร้าน ก็ดีใจมาก คิดว่าเขาจะกลับมาง้อขอคืนดีกับเธอ ธนาต คุณกลับมาหาฉันแล้วเหรอ ผมเอาเงินของผมคืนน่ะ เงินอะไร ก็ที่ผมเคยให้คุณไง ในฐานะแฟนน่ะ แล้วก็ผมจะมาทวงแหวนที่ผมเคยให้คุณคืนด้วย อะไรนะ มาทวงเงินที่เคยให้ฉัน แล้วก็ขอแหวนคืนด้วยอย่างนั้นเหรอ ก็เราเลิกกันแล้วนี่ เลิกกันของที่ผมให้คุณ คุณก็ต้องคืนผมมา เงินที่ผมเคยซื้อของนั่นนี่นู่นให้คุณ คุณก็ต้องคืนผมมาด้วย นี่ดีนะ ที่ผมจดเอาไว้ว่าผมเลี้ยงข้าวคุณกี่ครั้งเนี่ย ธนาถ นี่คุณจะทวงกระทั่งค่ากับข้าวที่คุณเลี้ยงฉันเลยเหรอ ก็ใช่สิ เอามาได้แล้วเนี่ย ผมจดเอาไว้ในบิล ผมส่งข้อความเข้าไปในโทรศัพท์ของคุณแล้ว ว่าผมเลี้ยงข้าวคุณตลอดหนึ่งปีที่เราคบกันกี่ครั้ง ครั้งละกี่บาท ผมไม่อยากทะเลาะด้วยนะ รีบจ่ายให้เสร็จ หญิงสาวมองอดีตคนรักอย่างคาดไม่ถึง เธอไม่คิดเลยว่าเขาจะกลายเป็นผู้ชายแบบนี้ไปได้ ที่ผ่านมาเธอเคยรักเขาได้ยังไง หญิงสาวตัดสินใจโอนคืน เพราะไม่อยากจะเจอหน้าเขาอีก ปันดาวเห็นท่าทางของเพื่อนก็ตกใจ เป็นอะไรอะแก เมื่อกี้นี้ถ้าตาไม่ฝาด ฉันเห็นเหมือนไอ้ธนาถใช่หรือเปล่า ใช่ ธนาถเข้ามาที่นี่ อย่าบอกนะ ว่ามันมาขอคืนดีกับแกเนี่ย ถ้าแกยังคืนดีกับผู้ชายอย่างมันนะ ฉันจะไม่คุยกับแกละ เขาไม่ได้มาขอคืนดีหรอก เขามาทวงแหวน แล้วก็ทวงค่ากับข้าวที่เคยเลี้ยงฉันอะ ฮะ มันมาทวงค่าแหวนฉันยังพอเข้าใจนะ มันมาทวงค่าอาหารที่มาเลี้ยงแกเนี่ยนะ ผู้ชายอะไรวะเนี่ย เขาบอกว่าเราเลิกกันแล้ว ฉันก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะถือครองแหวนของเขา แล้วข้าวของที่เขาเคยซื้อให้กับข้าวที่เคยเลี้ยง ฉันก็ต้องคืน เพราะว่าเลิกกันแล้ว โอ้ยไอ้สารเลวเอ้ย เกิดมาฉันยังไม่เคยพบเคยเห็นเลย ดีแล้วแหละ ที่แกเลิกกับมันมาได้ ฉันยังคิดไม่ออกเลยนะ ว่าถ้าแกแต่งงานมีลูกมีเต้ากับมัน แกจะซวยสักแค่ไหนเนี่ย ช่างเขาเถอะ ฉันก็ปลงแล้วล่ะ ชาติหน้าฉันใดก็อย่าเจอเลย ผู้ชายแบบเนี้ย เออ ดีแล้วแก ถือว่าธรรมชาติคัดสรร คัดสรรผู้ชายเร็วๆออกไปจากชีวิตแก ฉันก็คิดอย่างนั้นแหละ ฉันขอให้แกเจอผู้ชายใหม่ๆเร็วๆนะ เอาให้มันดีมันเด่นมันเลิศกว่าไอ้นี่ หญิงสาวสะดุ้ง เธอกับธนาถไม่เคยมีอะไรกัน แต่ใครก็ไม่รู้ที่เธอไม่รู้จักกลับกลายมาเป็นผัวของเธอ ธนาคนั้นมีที่หมายใหม่ก็คือกิ่งอรุณ เธอเป็นลูกสาวคนรวยที่เขาใช้ความหล่อความปากหวาน ล่อหลอกจนเธอหลงเขาหัวปักหัวปั๊ม จนไปบอกเลิกกลันแฟนเก่า ไปไหนมาคะธนาถ กิ่งโทรหาไม่ติดเลย ผมไปซื้อแหวนมาให้คุณนะจ๊ะที่รัก แหวน แหวนอะไรล่ะคะ แหวนแต่งงานยังไงล่ะ นี่ไงแหวน แต่งงานกับผมนะครับ กิ่ง ธนาถ นี่คุณกำลังจะขอกิ่งแต่งงานเหรอคะ ใช่ ผมรักคุณนะกิ่ง รักมาก สุดหัวใจของผม กิ่งก็รักคุณค่ะธนาถขอบคุณนะคะ เราจะมีครอบครัวสร้างครอบครัวใหม่ๆของเราด้วยกันนะ กิ่งมีความสุขที่สุดเลยค่ะมีความสุขที่สุดในโลก ผมก็มีความสุขจากที่รัก หญิงสาวส่งยิ้มอ่อนหวานให้เขาเธอรักเขาหมดหัวใจและรู้สึกว่าตัวเองช่างโชคดีที่ได้เลิกกับกรันและมาคบกับธนาถ เธอกับกรันแฟนเก่าทำงานบริษัทเดียวกันเธอจึงมาลาออกและเห็นเขาเข้าพอดี จะลาออกแล้วเหรอผมขอให้คุณโชคดีนะกิ่ง จะไม่ถามหน่อยเหรอว่าทำไม กิ่งถึงได้เลิกกับคุณ ไม่ถามหรอก คนเราไม่มีใจกันก็ต้องบอกเลิกกันเป็นธรรมดา ผมไม่ได้ว่าอะไรคุณ กิ่งไม่ได้ไปจากคุณเพราะหมดใจนะแต่เพราะคุณน่ะเอาแต่ทำงานงกๆไม่เคยสนใจไม่เคยพูดจาหวานหูกับกิ่งเลย ผมทำงานงกๆแต่ผมก็ไม่เคยวอกแวกนอกใจคุณทำงานทุกอย่างก็เพื่อจะสร้างอนาคตกับคุณนั่นแหละกิ่ง แต่กิ่งต้องการคนดูแลใส่ใจไม่ใช่ดูแลแต่งานแบบนี้ ผมก็หวังว่าไอ้หมอนั่นคนรักใหม่ของคุณมันจะดีกว่าผมก็แล้วกันนะ แน่นอนอยู่แล้วล่ะธนาถเขาเป็นคนดี แค่กิ่งบอกว่าปวดท้องเมนเขาก็วิ่งห่อมาแล้ว ไม่เหมือนกลันหรอก ตอนนี้อะไรใหม่ๆมันก็ดีหมดแหละดูให้ยาวๆเถอะกิ่ง ต่อให้ดูยาวดูสั้นยังไงธนาถเขาก็ดีมากดีกว่ากลันดีทุกอย่าง งั้นผมก็ขอให้คุณโชคดีแล้วกันนะ คุณก็เหมือนกันขอให้เจอคนใหม่ไวๆผมโชคดีอยู่แล้วและตอนนี้ผมก็มีแฟนใหม่ไปแล้วด้วย ทั้งที่เราเพิ่งเลิกกันได้แค่เดือนเดียวเนี่ยนะ มันก็ดีกว่าคนที่ลักลอบมีชู้แบบคุณแล้วกัน กิ่งอรุณเจ็บใจที่เขาประชดเธอขึ้นเธอก็ได้แต่หวังว่าหลังจากนี้ต่อไป ความรักของเธอจะสุขสมหวังมีความสุขเสียที ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับตอนที่สองของคืนหวามค่ะหวังว่ากิ่งอรุณคงจะโชคดีได้ผู้ชายดีๆไปนะคะ